ขออีก2ครั้งนะคะ หายใจเข้า และหายใจออกเป่าฝ้าค่ะ รอบสุดท้ายหายใจเข้า และหายใจออกค่ะ เป่าไป คราวนี้หายใจเข้าดึงท้องเข้าด้วยได้ไหมคะ ลองดูนะ และเป่ากระจกให้เป็นฝ้าค่ะ หายใจเข้าดึงท้องเข้าก่อน หายใจออกเป่าค่ะ โอเค เราเริ่มได้ยินเสียงแล้วไหมคะ เสียงฮ่าที่เป่าออกไป นั่นคือเสียงที่จะเกิดขึ้นในลำคอของเรา แต่คราวนี้เราจะปิดริมฝีปากทั้งสองข้าง ไม่ฮ่าออกไปแบบนี้แล้ว แต่เป็นการปิดแทนนะคะ ลองดูนะ หายใจเข้าดึงท้องเข้าเบาๆค่ะ เหมือนเราเป่ากระจกให้เป็นฝ้าแต่ปิดปาก หายใจออก เยี่ยมเลยค่ะ ขออีก2ครั้ง หายใจเข้าดึงท้องเข้าเบาๆ เป่ากระจกให้เป็นฝ้านะ ปิดปาก ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หลักการเดียวกันกับเวลาเราหายใจเข้านะคะ หายใจออกอาจจะได้ยินเสียงอุจจายีชัดดังกว่า ลมหายใจเข้านะคะ เหมือนเราดูดลมเข้า อ้าปากดูนะคะ เป็นแบบนี้ ช้าๆ ระวังไอนะคะ ขออีก2ครั้งค่ะ มีเสียงเบาๆในลำคอ ครั้งสุดท้ายนะคะ อ้าปาก ดูดลมเข้าเบาๆค่ะ โอเค คราวนี้เราจะไม่ใช้การดูดลมเข้าทางปาก แต่จะปิดปากและดูดลมเข้าทางจมูก พร้อมกับดึงท้องเข้าเบาๆนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากโฟกัสที่ท้อง โฟกัสที่ลมหายใจอย่างเดียวก่อนก็ได้ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ดูดลมเข้าทางจมูก ให้มีเสียงเบาๆ หายใจออก เหมือนเป่ากระจกให้เป็นฝ้าค่ะ ขออีก2ครั้ง หายใจเข้าดูดท้อง เบาๆค่ะ ดึงลม มีเสียงลมเข้าด้วย หายใจออกเหมือนเป่ากระจกค่ะ หายใจเข้าดูดท้อง มีเสียงลม หายใจออกเหมือนเป่าค่ะ รอบสุดท้าย หายใจเข้าดูดท้อง หายใจออกค่ะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ และนำอุจจายีนี้นะคะ ไปฝึกให้เกิดความชินสม่ำเสมอ การฝึกอุจจายีนะคะ เราจะใช้ในท่าฝึกที่ส่วนใหญ่จะเป็นท่ายืน เพื่อเพิ่มนะคะ พลังงานให้กับเราในการฝึกท่าต่างๆ อยากให้ใช้เสียงอุจจายีนะคะ เป็นเสียง reminder หรือว่าเป็นเสียงคอยเตือนสติเราเวลาที่เราฝึกเข้าท่า ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงอุจจายีค่ะ เป็นการเตือนให้เรานะคะ อยู่กับท่านั้นๆ ลองกลับไปฝึกดูค่ะ
อืม